ครับเอาใหม่ ครับพี่ลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหตุการณ์เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ผมมาเข้าคิวประมาณสองโมงกว่า ผมจอดรถอยู่คิวที่สี่แล้วสักพักหนึ่งก็มีแท็กซี่มาจอดท้ายผมคือจอดเข้ามาในคิวครับ ผมก็เลยไปบอกเขาว่าตรงนี้มันคิวตุ๊กถ้าจะจอดก็ไปจอดข้างๆ
เออแล้วเขามีอาการอย่างไรบ้างฮะ
หรือหรือ เขาตอนแรกเขาฮึดฮัดจะไม่ยอมออก ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเหมือนเราก็จะมีอารมณ์กันนะเขาก็จะเราก็จะใส่กันอันนี้เขาก็ยอมออกไปออกไปแล้วเขาไปจอดมาเขาเดินมาหาผมตามที่คลิปแหละครับ
เออแล้วตรงที่เขาเดินลงมาแล้วเขาไลฟ์สดแล้วเขามีท่าทางกิริยายังไงอารมณ์เขา
เขาบอกว่าผมอะไปไล่เขาอะไล่ผิดคนไปแล้ว
อืม
เออให้รู้มั่งเขาก็เออบอกว่าไล่ผิดคนนะครับ
ใช้คำพูดกิริยาแบบนี้แต่แล้วแล้วในส่วนของพี่เนี่ย
แล้ว ผมก็นิ่งอะผมบอกว่าถ้าคุณออกไปแล้วก็กลับไปเถอะไม่ต้องมานี่ผมก็อย่างว่าใจเราใจเราจะวิ่งรถเรามาหาเงิน
แล้วคำ แล้วคำพูดที่ว่ารุนแรงแบบเดี๋ยวเจอกันแน่อะไรอย่างเงี้ย พี่ได้ยินไหมในคำพูดเขาอะแล้วเขาเดินออกมา
อ๋อไม่รู้ว่าผมผมไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าคือเขาออกไปแล้วก็บอกให้เขากลับไปเออคือเราไม่อยากมีเรื่องอะไรนะก็พยายามใจเย็นนะ
ตรงนี้เราหากินกันมายาวนานแค่ไหน
โอ้ยตั้งแต่รุ่นแรกเขาก็แบบเสียชีวิตไปก็หลายคนแล้วครับ
คืออาชีพเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่อยากทะเลาะกัน
ไม่ไม่มีครับถ้าเขาจอดแล้วเราออกเขาออกได้แล้วไม่ยุ่งกันคือเขาจอดข้างๆนี่เขาจอดเข้ามาในคิวครับก็เหมือนมันล้ำเส้นไงมันคิวตุ๊กๆอะเราขอแล้ว
เบียดเบียดเข้ามา
ไม่ใช่จอดในในในที่ตุ๊กๆเขาจอดนะครับ
แต่รถเราออกไม่ได้
ครับ
รถเราออกไม่ได้
อ๋อไม่ไม่เขามาจอดในคิวเลยครับ
อ๋อ
เขามาจอดในคิวเพราะว่ามันจะมีรถเข้าเข้าไม่ได้
อืม
เพราะเขาเขาขอเขาจอดห้าคันแล้วผมคันที่สี่ถ้าเขาจอดปุ๊บคิวคันที่ห้าเขาเข้ามาไม่ได้ไง
ครับ
แล้วก็ไปบอกเขา